สวัสดีครับ พบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับ วันนี้วันอังคารที่ 18 ตุลาคม 2565 ครับ เราอยู่ที่โค้งบางซื่อ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกล้องสั่น 10:27 นาทีครับ รอขบวนสินค้าพิเศษ 2127 ทำขบวนโดย GEA น่าจะเป็นรถ 4548 นะครับ ฉายาของขบวนนี้ก็คือด่วนหมอนทองไม่รู้ใครเรียกก็เรียกตามกันมาทำไมเป็นหมอนทองนะครับ ก็เนี่ยแหละสีเหลืองทั้งริ้วเลย ก็เลยได้ฉายาว่าด่วนหมอนทอง 4548ทำขบวนครับ ขบวน 2127 ตู้สุดท้ายตู้บชส330 ตู้เขียวครับ ผ่านด้านหน้าโรงรถจักรดีเซลบางซื่อ ก็จะชะลอนิดนึง เดี๋ยวว่าจะลองขับมอเตอร์ไซค์ไปรอที่บางซื่อนะฮะ สถานีบางซื่อจะได้ทันไหมหรือเปล่า เดี๋ยวไปตามกัน ไม่ทันก็แล้วไปนะครับ มารอที่บริเวณสถานีบางซื่อเก่านะครับ มาแล้ว GA 4548 ทำขบวน 2127 นะครับ ด่วนหมอนทองสีเหลืองๆ กำลังขึ้นสะพานดำ สำหรับการตามขบวนนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย สวัสดีทุกคนครับ